หลังจากที่เก็บงานใส่คิ้วอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ ยิงเอาซิลิโคนสีดำยิงซ้ำอีกทีก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับคิ้ววันนี้ได้มีโอกาสนะครับพอดีบังเอิญฝนตกนะครับก็จะมาให้ดู น้ำเข้ารถด้วยนะครับ น้ำเข้ารถนะครับ นี่นองเต็มเลย ตรงนี้ก็นองดูเนาะ นะครับ ดูเสา ข้างบนนะครับ ที่เข้ามาย้อยลงมานะครับ ดู อันนี้น้ำนี่ พอดีฝนตกนะครับก็เลยมาดูให้ดูกันให้ได้ดูกันนะครับ ฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ก็เข้าเหมือนกันนะครับ เข้าเหมือนกันอันนี้ ฝนเริ่มหยุดแล้ว นี่ นี่นี่น้ำนะนี่ นี่น้ำนะ เนี่ย เข้าตรงตะเข็บหลังคานะครับหรือตรงกระจกนะครับ กระจกเนี่ยลองเอามือดันเนี่ยดันยุนยุนเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ให้ดูนะครับว่าน้ำมันเข้านะครับ เดี๋ยวผมก็จะแก้ไขให้นะครับ อันไหนแก้ได้ก็จะแก้ให้นะครับผม อ่ะน้ำเข้านะครับ มันเข้าตะเข็บหลังคา นี่ น้ำเยิ้มเลยนะเข้าเนี่ย โอเคนะครับนี่เปียกหมดเลย อืม นี่ก็นี่ก็น้ำเนี่ยนี่ นี่น้ำนะ ก็เข้าขอบกระจกหลังคานะครับ เข้าตรงขอบกระจกเนี่ยลองเอามือดันเนี่ย เหมือนมันจะหลุดออกมาเลย เป็นกาวมันหมดสภาพนะครับหลังคาเนี่ย เวลาผมเอามือดันกระจกมันจะออกมาเลย เนี่ย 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 อาการน้ำเข้าต้องเอาให้ดีเดี๋ยวผมต้องลอกคิ้วยางเนี่ย แล้วก็ยิงซิลิโคนเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็เช่นกัน โอเคครับเดี๋ยวผมดูให้ แก้ไข น้ำเข้าในรถนะครับขอบกระจก ไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวดูกันว่าผมจะแก้ไขยังไงนะครับ ผมต้องลอกคิ้วยางตรงขอบกระจกเนี้ยออกทิ้งไปเลยนะครับแล้วใช้ซิลิโคน เอามาแทนที่นะครับดีที่สุดนะครับตัวนี้ก็จะใช้กาวซีเมนต์เหล็กอุดเข้าไปให้หมดนะครับอุดเข้าไป นะครับ รับประกันว่าน้ำไม่เข้าแต่ ไม่ได้หมายความว่าจะหายถาวรนะครับเพราะสนิมมันมีเยอะนะครับฝั่งนี้ก็มีนะครับรูโบเลยพูดง่ายๆนะครับ กระจกเนี้ยถ้าดันขึ้นมา ยูนยูนยูนเลยนะเนี่ยถ้าดันขึ้นมานะครับกระจกมัน ร่อนหมดแล้วมันหลุดหมดแล้วเพราะสนิมนะครับ ด้านหลังนี่ก็เช่นกันนะครับขนาดผมเอาลมเป่าเนี่ยกระลมเป่าเนี่ยดูเศษ เศษยังร่วงไปข้างล่างเลยดูกันเอานะครับเศษยังร่วงไปข้างล่างเลย ดูดูตรงเบาะนะครับเบาะ เศษเนี่ย ร่วงเข้าไปข้างล่างข้างใต้ ให้ดูนะครับ นี่ เห็นไหม เดี๋ยวนะ นี่ นี่ น้ำมันเข้าเพราะสนิมมันกินมันร่อนนะครับ ก็ แก้ไขให้ลูกค้าคร่าวๆไปก่อนนะครับ เอ่อถ้าลูกค้าจะไปทำสีก็ค่อยว่ากันนะครับเอาไปทำสีก็ ไปทำได้เลยนะครับอันนี้ผมแก้ให้คร่าวๆนะแก้เพื่อไม่ให้น้ำมันเข้านะครับแก้คร่าวๆ เพื่อไม่ให้น้ำมันเข้ามากกว่านี้นะครับเพื่อภายในจะได้ไม่ต้องน้ำเข้าเยอะนะครับใครที่น้ำเข้านะครับลอก ยางเนี้ยออกไปเลยนะครับดึงแกะออกไปเลยนะครับแล้วเอาซิลิโคน ยิงทับแทนที่ไปเลยเดี๋ยวดูผมทำนะครับว่าจะได้ประมาณไหนแต่รับประกันว่า ใช้ได้ แน่นอนน้ำไม่เข้าแต่จะอยู่นานขนาดไหนแค่นั้นเองแต่รับประกันว่าดีกว่าเดิมดีกว่าเออมันร่อนขึ้นออกมานะครับคันนี้ฝนตกไม่ได้นะครับน้ำเข้าหมดเลยนะครับ ลูกค้าก็จะมีโครงการทำสีอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมก็แก้ไขให้ไปก่อน เดี๋ยวมาดูกันว่า ผมจะยิงให้ได้ยังไงนะครับ หลังจากที่ผมทำผมจะยิงปิดแบบนี้เลยนะ ยิงปิดไปเลย นะครับ เอ่อคิ้วยางก็ไม่ต้องใส่นะครับคิ้วยางก็ไม่ต้องใส่ยิงปิดรูนไปเลยนะครับ จะได้ประมาณนี้เลย อันนี้กาวผมใช้ เอ่ออย่างดีนะครับอันเนี้ย ซิลิโคนตัวเนี้ยมันจะแข็งนะครับซิลิโคนตัวนี้ แล้วก็ซิลิโคนแบบสีดำมันเวลามันแข็งแล้วมันจะนิ่มนะครับแต่ซิลิโคนแบบเนี้ย ที่ผมใช้อยู่นะครับ หลอดนึงแพงพอสมควรนะครับแต่เวลามันแข็งเวลามันแห้งแล้วมันจะแข็งนะครับ เนี่ยครับ ผมจะยิงปิดข้างนี้เลยเห็นไหมครับ เนี่ยน้ำมันจะเข้าน้ำมันจะไม่เข้าละแต่ผมไม่รับประกันว่ามันจะอยู่นานได้ขนาดไหนนะครับแต่รับประกันว่า เอ่อทำไปแล้วอยู่แน่นอนนะครับ เนี่ยจะยิงอย่างนี้เลยเดี๋ยวยังไม่ได้เก็บงานนะ ยังไม่ได้เก็บงานนะครับ ผมจะยิงให้แบบนี้เลยนะครับ อันนี้กาวแบบ แข็ง แบบแข็งนะครับซิลิโคนหลอดคล้ายซิลิโคนนะครับอันนี้เวลามันแข็งแล้วมันจะนิ่มนะครับอันนี้ เวลามันแข็งแล้วมันจะแข็งเลยนะครับมันจะไม่นิ่มนะครับพูดง่ายซิลิโคนเวลามันแข็งแล้วมันจะนิ่มๆใช่ไหมครับแต่ซิลิโคนที่ผมยิงเนี่ยมันเวลามันแข็งแล้วมันจะเวลามันแข็งแล้วมันจะแข็งตัวเลยนะครับพูดง่ายๆนะครับอันนี้ก็เหมือนกันครับด้านหลังด้านหลังก็ยิงได้ประมาณนี้นะครับเพราะว่า ใช้อยู่หลอดเดียวนะครับไม่พอต้องเอาซิลิโคนดำมายิงด้วยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ ยิงเข้าไปในร่องเนี้ย ยิงอัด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 เข้าไปนะครับรับประกันว่าอยู่เดี๋ยวเอาซิลิโคนดำเก็บงานอีกทีนึงนะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นกันนี่ เดี๋ยวผมจะพ่นสีดำให้นะสีดำ ด้านๆจะได้ไม่ต้องดูน่าเกลียดนะครับเดี๋ยวผมจะพ่นสีดำให้ ก็จะได้ประมาณนี้เลยงานประมาณนี้เลยนะครับ พลาสติกที่มันแข็งนะครับแข็งเป็นหินแข็งเป็นไม้เลยนะครับพลาสติกเอ่อขอบคิ้วยางกระจกนะครับแข็งเป็นไม้เลยไม่ต้องใส่ครับไม่ต้องใส่ใส่ไปแล้วมัน เวลามันขังครับน้ำมันขังครับน้ำมันขังแล้วตอนนี้เกิดอาการซึมทุกวันทุกวันแล้วก็เกิดอาการสนิมกินนะครับคิ้วยางเนี้ย เนี่ย คิ้วยางเนี่ยไม่ต้องใส่ครับยิงซิลิโคนไปเลยครับแข็งเป็นหินเลย ซิลิโคนอันเนี้ยแข็งเป็นหินเลยนะครับแข็งเกินเวลาตอนที่ผมลอกผมใช้ไดร์เป่านะครับเป่าให้มันอ่อนแล้วก็ดึงขึ้นนะครับใช้ไดร์เป่านะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าถ้าดู ครั้งแรกเลยนะครับมันผุหมดแล้วนะครับมันผุหมดแล้ว นะครับเดี๋ยวกาวตัวเนี้ยเวลามัน เวลามันแห้งมันตัวมันจะแข็งนะครับกาวซิลิโคนอันเนี้ยที่ผมใช้อยู่นะ มันแห้งแล้วมันจะแข็งนะครับ แห้งแล้วก็จะแข็งแต่ซิลิโคนสีดำเนี้ยมันแห้งแล้วมันจะนิ่มนะครับซิลิโคนสีดำเนี่ยอย่างถูกมาหน่อยนะครับอันนี้ผมจะเอาไว้ยิงคิ้วตรงนี้นะครับซิลิโคนสีสีดำ จะไว้ยิงคิ้วตรงนี้ คิ้วขอบยางนี้ นะครับเพราะว่าของเดิมกิ๊บมันแตกหมดแล้วนะครับ คิ้วยางหลังคาเนี่ย ยิงให้ซ้ายขวาเลยนะครับ เดี๋ยวมันหลุดนะครับผม ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมเก็บงานพ่นสีให้นะครับสีดำนะครับจะไม่ต้องน่าเกลียด อันนี้หลังจากที่ยิงเสร็จแล้วเดี๋ยวมาเก็บซิลิโคนดำอีกทีนะอันนี้หลังจากที่ยิงเสร็จแล้วอันนี้ยิง กาวตะปูเสร็จแล้วก็พ่นสีดำเดี๋ยวมาร้อยสีนี่แห้งก่อนแล้วก็มา ใช้ซิลิโคนดำเก็บงานอีกทีนะครับอันนี้ซิลิโคนดำยิงข้างแล้ว ยิงให้หมดแล้วนะครับ พร้อมกับฝั่งนี้นะครับด้านหลังนะครับ ต้องทำแบบนี้ครับอย่างนั้นมันรั่วเหมือนเดิมนะครับต้องเอา ยางออกไปเลยนะครับแล้วอัดซิลิโคนเข้าไปนะครับรับประกันว่าอยู่แน่นอนแต่อยู่นานขนาดไหนนั่นก็อีกเรื่องนึงนะครับผม นี่รอยที่ผมยิงไว้นะครับยิงไว้หมดเลยนะครับรับประกันว่าอยู่แน่นอนน้ำไม่มีเข้า อย่างที่ผมบอกนะครับว่าจะอยู่อีกนานขนาดไหนเดี๋ยวมาเก็บซิลิโคนดำอีกทีนะครับเดี๋ยวรอให้สีตัวนี้แห้งให้สนิทก่อนนะครับแห้งช้านะครับต้องรอไว้เป็นวันนะครับกว่าจะแห้ง อันนี้ก็เอาซิลิโคนดำยิงบ้างนะครับเพราะสี กาวตัวนี้มันหมดนะครับก็ยิงได้ด้านบนก็ถือว่าดีแล้วครับ รับประกันว่า ไม่รั่วแน่นอนนะครับถ้าไม่ทำอย่างนี้เดี๋ยวก็รั่วเหมือนเดิมนะครับถ้าไม่ลอกออกนะครับเพราะยางขอบยางตรงนี้มันแข็งใช่ไหมครับมันแข็งแล้วน้ำมันก็เข้าไปเข้าไปสะสมนะครับแล้วไปกัด ปีกนะครับตรงกระจกข้างใต้มันถ้าเอามือดันนี่หลุดออกมาเลยนะครับกระจกแผ่นกระจกนะครับ ก็วิธีแก้ก็มีประมาณนี้นะครับที่เหลือเดี๋ยวลูกค้าไปทำสีเอาเองแก้ให้ก่อนนะครับแต่รับประกันว่าน้ำไม่เข้าแน่นอนนะครับ หลังจากที่เก็บงานใส่คิ้วอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ ยิงเอาซิลิโคนสีดำยิงซ้ำอีกทีก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ คิ้วอย่างที่ผมบอกนะครับไม่ต้องใส่นะครับเอาซิลิโคนยิงเข้าไปเลย นะครับแล้วก็ยิงประมาณนี้ไปเลยนะครับรับประกันว่าอยู่นะครับแต่อยู่นานขนาดไหนนั่นก็อีกเรื่องนึงนะครับ ยิง คิ้วนี้แล้วนะครับ ก็ตอนที่ยิงครั้งแรกก็ดูกันเอาก่อนที่จะเอาคิ้วนี้วางนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลย นี่เลย ยิงให้ใหม่นะครับยิงสุดท้ายแล้วนะครับเอาซิลิโคนดำ ยาปิดอีกทีนะครับ รับประกันว่าอยู่แน่นอนนะครับแต่อยู่นานขนาดไหนแค่นั้นเองนะครับ ดูนะครับ อันนี้มันต้องแกะออกเพราะว่ามันร่อนสนิมมันกินอย่างดูอย่างต้นๆแรกๆเลยนะครับเพราะว่ามันลอก นะครับก็เลยแกะ พวกเนี้ยมันเป็นสนิมหมดเลยนะ ก็เลยพ่นสีกบไปหน่อยนะครับจะได้ ดูดีนะครับรับประกันว่า น้ำไม่เข้านะครับ แต่ไม่รับประกันว่ามันจะอยู่นานขนาดไหนนะครับสักวันเดี๋ยวมันก็จะดันอีกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ยิงให้เรียบร้อยแล้วคิ้วนี้ ใช้ซิลิโคนยิงนะครับ อันนี้ถ้าน่าเกลียดหน่อยก็หาสีแต้มๆนิดๆนะครับจะได้ดูดีขึ้นมาหน่อย นะครับเนี่ยสนิมมัน มันกินหมดแล้วมันผุหมดแล้วอะ ก็ประมาณนี้ครับ ทำได้ประมาณนี้แหละรับประกันว่าดีกว่าเดิมน้ำไม่เข้าแน่นอนนะครับ ดีกว่าเดิมเยอะ